กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ห้าสิบวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าหกแปด หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริปรินิพพุโตคุเรหิทละมาโนธานิปารมีหิจทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธัง ธัมมังสังฆังสรณังคโตภูเชมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตรคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตะรุวนะคาหเนเคหวัตุหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชรัตระวิสเมยขคันทัปปนาคาติทันตาสันติเคยังมุนิวรวจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา สี่บทสวดปุพพาคะนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยะวหังสัมมาสมุสริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัพพวตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรจะปาตุภูตังคัมภีตยาวิสยังอติทุตตสัทธัง วินยูหิปันทิตะชนะชะเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปรัปพนิยัง เยสัจจิสุทธุวิชิตังคุณกายตายะนาเมหิเย เยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจาปิสนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติระตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตาตถานุปาริจริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปะมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล แปดนามกาลสิทธิคถาโยจักขุมาโมหะมะลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาปิเส ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัญจะวินายกันจะตันเตชะสะเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทธรสะธารีสาตาวโหสติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสามสิรทิทิงอันเตชะสา ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธ สีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตยสสะสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกรัปปภาเวนะวิคันตุอุปัฏฐวานะโมกรานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกรัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปริตาโหนติภควันตังสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสติมัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปริตาโหนติภควันตังสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัญเจกคตาปัสสยามติอัตโขตาเทวตาสยถปินามภลวา ปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมิงชยะเอวเมวสุทาวาสิสุเทเวสุอันตรหิตาวะขวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวายกรรมตังอัตังสุเอกรรมตังทิตาโขเอว เอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคตังอภาสิมหาสัมมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหอิมังธรรมสมยังทิตาเยวะอปรชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคตังอภาสิตันตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารติวเนตานิขเหตวาอินทิยานิลขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเชตวะคีรังเชตวะปริคังอิทักขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสัมปิอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมาเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหนติตถาคตาทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอริตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาอเหสุงสยถปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติสยถปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเกสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุษกสามิยถภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตนะมะสาสุทธาวิปสันนมนาวิราปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสนทัสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสนมัตตสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสพาพุตาหุงตัญจะสพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิชิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยัคขาภูมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง ทัสสะหัสสะเหมวตายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอิเจเตโสระสสะหัสสายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรสานิเวสนังปิโยนังสตสะหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกสุภคสมติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตะรัตถุปสาสติ ขันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถสกิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาสัทธรมานาตังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาคูวัญจานิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโถอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธปาสหาราชุภิโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภสานาคาเวสาราสหตชกากัมพรัสสตาราอาคูปายาคาสหยติภิยมุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคัสสมติงวนังเยนาคะราเชสหสหรันติทิปาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสเตวนามัชฌปตาสจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาเสนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุกิติจะปหาราโทนมุจีสหสัตตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสเนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปาคมูสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสะสหเมตตากุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสทากายาสัพเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเวนทุจะเทวาสหริจะอสมาจทุเวยมาจะทัสสุปนิสาเทวาจันทมคูปุลขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุลขิตานักขตานิปุลขิตวาอาคูมันตม อาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมขิสิขาลิวะอริทกาจาโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สมา นามหาสมานา มนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอัฏฐาคูหระโยเทวายจิโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะลติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนะนาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันตุเยจันเยสัสสิสาสหะวุฒาชาติมัคขีรังโอคตินามานาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสปะคัสสมิติงวนัง สหัสสพามโลกานังมหาพมาพิตินทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเตเตวสพัมมะเกมาลเสนะอภิกามิภาสากันหสมันทิยังเอถาคันหาพันทัตถาราเคนพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถามาวูมุญจิตโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังพุทโธอสยังวเส ราชาสัพพังอภิญญายะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสตาสาวเกสัสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวีตะราเคหิปกามุงในสังโลมปิอิทยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทัติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปริตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพหุสัจจัญจสิปัญจวินโยจสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารสะสังคโหอนาคุราจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสัตตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะสุวัจจสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตทิสนิกัตตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสติคัจฉติตันเตสัง มังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิ ตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติเกจิอิทัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยามพุทธเศโธปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเน เตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาลิเอตานิยุคานิโสนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนะปีชาอวิรุหิชันทานิพพันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหเวชิตังสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทัตตัสสะโปตัสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหโพมุนาชิตังอปาชิตังกยิลาตถารูปสัจชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปิตากสัพพทาเนนะมาตักกเหตุมานายคเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปตายมาสัมมาโนโนครุยถาตุเมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธรรมะอกุศลาอิเมธรรมะสาวชาอิเมธรรมะวิยุคลหิตาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยถะยะธาตุมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมะอนาวชาอิเมธรรมาวิยุปัสสถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัพพัญชะวิหะเรยถาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมัปปะมายุงชลุปนิตสนสติตานาเอตังพยังมรณเนเปขะมโนปุญญานิกยิลัทธสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชลุปนิตสนสติตานาเอตังพยังมรณเนเปขะมโนโลกามิสังปัชชะเหสันติเปโขโยทากายนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขาวะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมจาเรงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาธัมเม สัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอหุตตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังเขยยะอปันนกัง พะหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวนานิจะอารามลุกขะเจตยานิมนุสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขะมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญาจะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทางทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขุปสมคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตัง นานวาคเมยยะ นปฏิ กังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปปันตัง วิธามะนุภูหเย บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้น พึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัพพทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยาทานังสัทตุสาทายะ ทานังสัทตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ ข้าฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะระขังปัตมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลเตทะ วิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปติอุปสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัพพานาภูตาสุขิตาภวตุเตชลาภุชาเยเปจะอันทสัมภวาสังเสสชตาอัตโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสกโรตุสังขยังสัตตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะตายะจะหิตายะจะอัมเหระกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัพพาปุเนยมะธัมเมริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะสัพพะปฏิทานะคาถาปุญญสิทธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเม เตสัจจภคิโนโหตุ สัตตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมัตตาปิตาทโยทิฏฐา เมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสตตา ติทันติโลกัสเมงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจปัจเจกะ จะตุโวกาลาสังสารันตาภวะภเวยาตังเยปริทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เตเยจิมังนปชานันติเทสา เทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสตาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะโพธัน ปัปโพนตุเตสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพ <coughs> ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านี้จงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบท สวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นและที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ